สวัสดีครับทุกคนผมอัสนะครับ Procreate ไฟว์ เอ็กซ์ Update ตอนนี้ก็ได้เข้าสู่ App Store เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับจะมาพูดถึงฟีเจอร์ใหม่ๆที่มีอยู่ในอัปเดตนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ ฟีเจอร์แรกที่ต้องพูดถึงเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเพิ่มเข้ามาของฟิลเตอร์ใหม่ๆจำนวนมากเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็เป็นฟิลเตอร์ที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือ Gradient Map นั่นเองสำหรับ Gradient Map นะครับหลักการทำงานของมันนั่นก็คือมันจะเปลี่ยนสีในช่วงโทนของภาพเป็นสีเดียวกับในช่วง Gradient ที่เรากำหนดไว้นั่นเองนะครับซึ่งใน Procreate เนี่ยมันก็มี Gradient ที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็น preset อยู่แล้วประมาณนึงแต่เราก็สามารถกดเครื่องหมายบวกในหน้าของ Gradient Library นะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มสีของ Gradient Map เข้ามาเป็นตามที่เราต้องการได้นั่นเองครับ Bloom Glitch Halftone แล้วก็ Chromatic Aberration Chromatic Aberration สำหรับ Bloom นะครับใช้ในการสร้างเอฟเฟกต์ของแสงให้มันดูมีความ glow มากขึ้น อย่างเช่นแสงตกกระทบตัวละครนะครับเราใส่ Bloom เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ภาพดู soft ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ฟิลเตอร์ที่ผมชอบมากเลยนะครับนั่นก็คือ glitch นั่นเอง glitch เนี่ยมันก็จะทำให้ภาพของเรามีความแบบเละๆพังๆเหมือนกับวิดีโอที่มันแบบมีปัญหาอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเอฟเฟกต์ glitch เนี่ยมันจะให้ feel เหมือนกับพวกหนังไซไฟหรือว่าจะเป็นเกมสไตล์แบบว่า cyberpunk อะไรประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ half tone นะครับ half tone เนี่ยก็คือ screen tone นั่นเองเวลาเราลงโทนในการ์ตูนนะครับมันจะมีเอฟเฟกที่มันเหมือนกับเป็นเม็ดเม็ดไอ้เม็ดพวกนั้นเนี่ยเราเรียกว่าเม็ดโทนนะครับผมแล้วก็ฟิลเตอร์สุดท้ายนะครับก็คือ chromatic aberration อันนี้ก็จะเป็นการจำลองเหมือนกับการถ่ายภาพด้วยกล้องถ่ายรูปนะครับแสงที่มันเข้ามาในเลนส์มันจะมีการเบี่ยงเบนไม่เท่ากันนะครับส่งผลให้ภาพของเราเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า color fringe หรือว่าเป็นขอบสีม่วงๆที่เกาะอยู่ตามขอบของตัวละครอะไรประมาณนี้นะครับผมมันก็จะทำให้ภาพของเราเนี่ยดูมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับเหมือนกับใส่ความไม่สมบูรณ์ของโลกจริงเข้าไปอะไรประมาณนี้นอกเหนือจากฟิลเตอร์ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับตอนนี้เราสามารถเลือกที่จะระบายฟิลเตอร์ลงไปในบางส่วนของภาพได้อีกด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครสังเกตดูนะครับเวลาที่เรากดเพิ่มตัวฟิลเตอร์เนี่ยมันจะมีให้เลือกว่า layer หรือว่าเป็น pencil ใช่ไหมครับตรงนี้ถ้าเกิดเราเลือกว่า pencil นะครับก็จะเป็นการใช้ Apple Pencil ในการระบายตัวฟิลเตอร์ลงไปบนภาพของเรานั่นเอง อันนี้ก็จะมีประโยชน์ในแง่ของเราอยากจะเพิ่มเอฟเฟกต์เนี่ยลงไปในบางส่วนของภาพ ไม่ได้อยากเพิ่มเข้าไปทั้งภาพนะครับ แล้วในตอนระบายเนี่ยเรายังสามารถเลือกจะใช้ brush ที่เราเซฟไว้ใน brush library ได้อีกด้วยนะครับผมใช้ตัวฟิลเตอร์เนี่ยผสมผสานกับ brush บางอย่างมันก็อาจจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ที่น่าสนใจก็เป็นได้นะครับ หลายคนก็อาจจะสังเกตว่าเออในเมนูของการใส่ฟิลเตอร์เนี่ยมีบางคำสั่งหายไปส่ง message กันเข้ามาถามเป็นจำนวนมากเลยก็คือเรื่องของการใช้คำสั่ง Recolor ในการเทสีนั่นเองคำสั่ง Recolor เนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนนะครับทาง Developer เนี่ยเขาเอาไป รวมไว้ใน selection tool อีกทีหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดเราลองสังเกตแท็บคำสั่งข้างล่างดูนะครับ จะเห็นว่ามันมีกล่องที่เพิ่มเข้ามานั่นก็เขียนว่า color fill นั่นเองนะครับ เราทำการสร้าง selection แบบปกตินะครับ แล้วพอเราปิด selection ด้วยการแตะที่หมุดตรงนี้ ตัวโปรแกรมจะทำการเทสีลงไปให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับผม แต่สำหรับบางคนที่ทำงานที่เป็น line art แบบ clean clean แล้วอยากจะแบบแตะปุ่มเดียวเทสีเหมือนกับคำสั่ง Recolor นะครับ วิธีการก็ไปที่ selection เหมือนเดิม แต่ว่าก่อนที่จะทำ selection เนี่ยให้เราเลือกที่ automatic นะครับผม เลือกบริเวณที่ต้องการเทสีได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ตั้งค่า threshold เนี่ยก็เหมือนเดิมก็คือให้เราแตะค้างไว้ก่อนแล้วก็เลื่อนซ้ายขวาเพื่อเลือกว่ามันจะกินเส้นเข้าไปเป็นจำนวนมากเท่าไหร่นะครับผมสำหรับฟีเจอร์ถัดไปนะครับก็เป็นฟีเจอร์ที่มีประโยชน์มากเลยนะครับเรียกว่า reference companion นั่นเองสำหรับ reference companion เนี่ยนะครับมันก็ช่วยให้เราสามารถเปิดภาพ reference ในแอป Procreate ได้โดยตรง โดยที่ไม่ต้องอาศัยแอปนอกอีกต่อไปแล้วนะครับ reference ที่มันเปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะลอยอยู่ เราสามารถย้ายไปย้ายมาให้มันแบบไม่เกะกะเวลาเราวาดรูปได้นะครับสำหรับวิธีการเปิดใช้งานนะครับ ให้เราไปที่รูปประแจตรงนี้นะครับ แล้วก็คำสั่ง Canvas นะครับที่หน้าคำสั่ง Canvas นะครับมันจะมีแท็บที่เรียกว่า reference อยู่ก็ให้แตะเปิดขึ้นมา ตอนนี้ Procreate มันก็จะเปิดเป็นหน้าต่าง reference companion ขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้เราสามารถแตะที่ handle ข้างบนเพื่อที่จะย้ายตำแหน่งของหน้าต่างได้นะครับผมแตะที่มุมเพื่อที่จะย่อขยาย เราสามารถเพิ่มภาพ reference ได้ด้วยการเลือกที่ image นะครับผมแล้วก็กดที่ import ซึ่งในหน้าต่าง reference เนี่ยเราสามารถย่อขยายหรือว่าหมุนภาพยังไงก็ได้นะครับผมเพิ่มความสะดวกขึ้นมากเลยเวลาทำงานนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ต้องใช้แอปนอกแบบที่เคย review ในคลิปก่อนๆเนี่ยอีกต่อไปแล้วนะครับผมอีกส่วนหนึ่งที่ได้รับการปรับปรุงเพิ่มขึ้นมานะครับนั่นก็คือในส่วนของ color palette นั่นเอง ซึ่งในตอนนี้เราสามารถสร้าง color palette หรือว่าชุดสีด้วยการใช้กล้องถ่ายรูปที่อยู่ในแอป Procreate โดยตรงได้เลยนะครับเราจะไปที่จานสีก่อนนะครับแล้วก็เลือกที่ palette ตรงนี้เครื่องหมายบวกที่มุมขวาบน ซึ่งผมจะเลือกที่ New from Camera แล้วกันนะครับพอเรากดถ่ายรูปนะครับ เราก็จะได้เป็นชุดสี palette พร้อมใช้งานมาอยู่ในตัว Procreate เลยนะครับผมซึ่งแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เพราะว่าตัว Color Palette ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยเราสามารถทำการ Color Drop ไปในภาพได้โดยตรงแล้วนะครับ ไม่ต้องมานั่งเลือกสีก่อนแล้วก็มาลากเม็ดสีใส่ภาพให้มันวุ่นวายนะครับ เราลากหน้าต่างเป็น Palette ออกมาไว้ข้างๆ แบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกสีที่อยู่ใน Palette เนี่ยลากใส่ลงไปในภาพได้โดยตรงเลยนะครับ โปรแกรมมันก็จะทำการเทสีให้โดยอัตโนมัติ ฟีเจอร์ที่คนยังไม่ค่อยพูดถึงกันนะครับ นั่นก็คือการใช้ private layer นั่นเอง อย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือ Procreate เนี่ยมันจะบันทึกการทำงานของเราเป็น time lapse วิดีโอไว้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเรา import ภาพอะไรเข้ามาเนี่ยมันก็จะติดเข้าไปในวิดีโอด้วย ซึ่งไอ้ private layer ตรงนี้มันก็จะไม่ติดเข้าไปในวิดีโอนั่นเองสำหรับวิธีการใช้งาน private layer นะครับ ให้เราไปที่ประแจนะครับ แล้วก็ไปที่แท็บ add ก่อนที่จะเพิ่มรูปเข้ามานะครับ ให้เราไปที่คำสั่ง insert a photo ให้เลื่อนมาทางซ้าย มันจะมีปุ่มที่เขียนว่า insert a private photo ขึ้นมานะครับผม วิธีสังเกตนะครับก็คือไปที่ตัวหน้าต่าง layer นะครับ มันจะมีแท็บที่เขียนว่า private อยู่ ก็ประมาณนี้สำหรับการใช้ private layer แล้วก็สำหรับฟีเจอร์ที่น่าสนใจอันนึงนะครับใน Procreate ไฟว์ เอ็กซ์ อันนี้ก็คือ Face Paint นั่นเอง แต่สำหรับฟีเจอร์นี้จะ support เฉพาะ iPad บางรุ่นเท่านั้นนะครับ วิธีการใช้งานของ Face Paint นะครับ ให้เราไปที่ประแจแล้วก็เลือกที่ Canvas เพื่อเปิด Reference Companion ขึ้นมานะครับ ใครที่ iPad เนี่ยรองรับฟีเจอร์นี้นะครับ มันก็จะมีปุ่มที่เขียนว่า Face เพิ่มขึ้นมานะครับผม มันก็จะใช้ตัว True Depth Camera เนี่ยในการจับใบหน้าของเรานะครับ แน่นอนว่าพวกเครื่องมือต่างๆของ Procreate เนี่ยมันก็สามารถใช้ได้ตามปกติหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น brush แบบต่างๆ เครื่องมือ Smudge Tool ที่เอาไว้ blend สี หรือว่าจะเป็น Animation Tool ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็คือภาพที่เรา paint ลงไปเนี่ยมันก็จะ animate อยู่บนใบหน้าเราได้ อาจจะเหมาะกับสายทำแบบว่า Make up Artist อะไรประมาณนี้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่จะพูดถึงนะครับ นั่นก็คือการปรับปรุงเครื่องมือ Transform Tool ของเรา ให้ช่วยย่อขยายภาพหรือว่าการ edit ภาพเนี่ยมันแม่นยำมากขึ้น ฟีเจอร์ Transform นะครับก็คือปุ่มลูกศรตรงนี้ ตอนนี้สังเกตดูจะเห็นว่ามันมีก้านที่เป็นสีเหลืองออกมาด้วยนะครับ ก็คือส่วนข้างล่างตรงนี้ ตรงนี้เราสามารถหมุนตัวกรอบในการ transform ของเราให้มัน match กับภาพวาดที่เราต้องการแก้ไขได้ ดึงก้านสีเหลืองตรงนี้เพื่อให้มัน match กับตัวปากกาของเราก่อนได้ แบบนี้แล้วเราค่อยดึงเพื่อขยายภาพตามแนวของปากกาได้นั่นเองนะครับ ใครต้องการความแม่นยำมากๆเนี่ยเราสามารถแตะที่ก้านตรงนี้เพื่อใส่เหมือนกับเป็นค่าตัวเลขในการ transform ภาพวาดของเราลงไปได้เลยนะครับผม ก็ยังมีฟีเจอร์หลายอย่างนะครับที่ยังไม่ได้พูดถึงในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมให้ลึกๆนะครับ ก็สามารถไปเยี่ยมเว็บไซต์ของ Procreate Official ได้นะครับ ตามลิงก์ที่อยู่ในหน้าจอนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าเกิดใครมีความเห็นหรือว่ามีคำถามเนี่ยทิ้งคอมเมนต์ไว้ในช่องคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ หรือว่าจะส่งข้อความมาทางเพจก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ